ทางไปแห่งจิตของสัตว์
ภิกษุทั้งหลาย คำที่เรากล่าวว่า พึงรู้จักทางไปแห่งจิตของสัตว์ 36 อย่างดังนี้นั้น ข้อนั้นเรากล่าวอาศัยหลักเกณฑ์อะไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อนั้นเรากล่าวอาศัยหลักเกณฑ์คือ ความโสมนัสเนื่องด้วยเหย้าเรือน6อย่าง ความโสมนัสเนื่องด้วยการหลีกออกจากเหย้าเรือน6อย่าง ความโทมนัสเนื่องด้วยเหย้าเรือน6อย่าง ความโทมนัสเนื่องด้วยการหลีกออกจากเหย้าเรือน6อย่าง อุเบกขาเนื่องด้วยเหย้าเรือน6อย่าง อุเบกขาเนื่องด้วยการหลีกออกจากเหย้าเรือน6อย่าง ภิกษุทั้งหลาย ในเวทนาทั้งหลายเหล่านั้น ความโสมนัสเนื่องด้วยเหย้าเรือน6อย่าง เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อคนเรามองเห็นการได้ซึ่งรูป อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ น่ารื่นรมใจ อันเนื่องในความเป็นเหยื่อโลก ในทางตาว่า เป็นสิ่งที่ตนกำลังได้อยู่ก็ตาม หรือว่าเมื่อระลึกถึงรูปเช่นนั้น อันตนเคยได้แล้วแต่กาลก่อน ซึ่งล่วงแล้ว ดับสิ้น แปรปรวนไปแล้วก็ตาม แล้วเกิดความโสมนัสขึ้น ความโสมนัสใดมีลักษณะเช่นนี้ ความโสมนัสนี้เรียกว่า ความโสมนัสเนื่องด้วยเหย้าเรือน เคหสิตะโสมนัส ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้คือ โสมนัสเนื่องด้วยเหย้าเรือน6อย่าง ในกรณีที่เกี่ยวกับเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์อีก5อย่าง พระพุทธองค์ก็ตรัสทำนองเดียวกัน กับข้อว่ารูปผิดกันแต่ชื่อเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ในเวทนาทั้งหลายเหล่านั้น ความโสมนัส เนื่องด้วย การหลีกออกจากเหย้าเรือน หกอย่างเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อคนเรารู้แจ้ง ถึงความเป็นของไม่เที่ยง ของรูปทั้งหลาย ความแปรปรวน ความจางคลาย ความกำหนัดยินดี และความดับไม่เหลือของรูปทั้งหลาย เห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบ ตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า รูปทั้งหลาย ในกาลก่อน หรือในบัดนี้ก็ตาม รูปทั้งหลายเหล่านั้น เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวน เป็นธรรมดา ดังนี้แล้ว เกิดความโสมนัสขึ้น ความโสมนัสใด มีลักษณะเช่นนี้ ความโสมนัสนี้ เรียกว่า ความโสมนัส เนื่องด้วย การหลีกออกจากเหย้าเรือน เนกขัมมสิตะโสมนัส ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้คือ ความโสมนัส เนื่องด้วยการหลีกออกจากเหย้าเรือนหกอย่าง ในกรณีเกี่ยวกับเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์อีก5อย่าง ก็ตรัสทำนองเดียวกัน ข้อว่าผิดกันแต่ชื่อเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ในเวทนาทั้งหลายเหล่านั้น ความโทมนัสเนื่องด้วยเหย้าเรือนหกอย่าง เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อคนเรา มองเห็นการไม่ได้ซึ่งรูป อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ น่ารื่นรม อันเนื่องด้วยความเป็นเหยื่อโลกในทางตา ว่าเป็นสิ่งที่ตนไม่ได้ ก็ตาม หรือว่า เมื่อระลึกถึงรูปเช่นนั้น อันตนยังไม่เคยได้แต่กาลก่อน ซึ่งล่วงลับ ดับสิ้น แปรปรวนไปแล้วก็ตาม แล้วเกิดความโทมนัสขึ้น ความโทมนัสใดมีลักษณะเช่นนี้ ความโทมนัสนี้เรียกว่า ความโทมนัสเนื่องด้วยเหย้าเรือน เคหสิตะโทมนัส ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้คือ ความโทมนัสเนื่องด้วยเหย้าเรือนหกอย่าง ในกรณีที่เกี่ยวกับเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะและธรรมารมณ์อีก5อย่าง ก็ตัดทำนองเดียวกัน ข้อที่ว่า ผิดกันแต่ชื่อเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ในเวทนาทั้งหลายเหล่านั้น ความโทมนัส เนื่องด้วยการหลีกออกจากเหย้าเรือน6อย่าง เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อคนเรา รู้แจ้งถึงความเป็นของไม่เที่ยง ของรูปทั้งหลาย ความแปรปรวนความจางคลาย ความกำหนัดยินดี และความดับไม่เหลือของรูปทั้งหลาย เห็นอยู่ด้วยปัญญา อันชอบตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ ว่า รูปทั้งหลาย ในกาลก่อน หรือในบัดนี้ก็ตาม รูปทั้งหลายเหล่านั้น เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ดังนี้แล้ว เขาย่อมเข้าไปตั้งไว้ ซึ่งความกระหยิ่ม ในอนุตตรวิโมกข์ทั้งหลายว่า เมื่อไรหนอ เราจะเข้าถึงซึ่ง อายตนะนั้นแล้วแลอยู่ อันเป็นอายตนะ ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายเข้าถึงซึ่ง อายตนะนั้นแล้วแลอยู่ในบัดนี้ ดังนี้ เมื่อเขาเข้าไปตั้งไว้ ซึ่งความกระหยิ่ม ในอนุตตรวิโมกข์ทั้งหลายอยู่ดังนี้ ย่อมเกิดความโทมนัสขึ้น เพราะ ความกระหยิ่มนั้นเป็นปัจจัย ความโทมนัสใดมีลักษณะเช่นนี้ ความโทมนัสนี้เรียกว่า ความโทมนัส เนื่องด้วยการหลีกออกจากเหย้าเรือน เนกขัมมสิตะโทมนัส ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้คือ โทมนัส เนื่องด้วยการหลีกออกจากเหย้าเรือน6อย่าง ในกรณีที่เกี่ยวกับเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ อีก5อย่าง ก็ตัดทำนองเดียวกับข้อว่ารูปผิดกันแต่ชื่อเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ในเวทนาทั้งหลายเหล่านั้น อุเบกขาเนื่องด้วยเหย้าเรือน เคหสิตะอุเบกขาหกอย่าง เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย พอเห็นรูปด้วยตา แล้วอุเบกขาก็เกิดขึ้นแก่คนพาล ผู้หลง ผู้เขลา ผู้ปุถุชน ผู้ยังไม่ชนะกิเลส ผู้ยังไม่ชนะวิบาก ผู้ไม่เห็นโทษ ผู้ไม่ได้ยินได้ฟัง อุเบกขาใด ซึ่งเป็นอุเบกขาของปุถุชน อุเบกขานั้น ไม่อาจจะเป็นไปล่วง ซึ่งวิสัยแห่งรูป เพราะเหตุนั้น เราเรียกอุเบกขานั้นว่า อุเบกขาเนื่องด้วยเหย้าเรือน ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้คือ อุเบกขาเนื่องด้วยเหย้าเรือนหกอย่าง ในกรณีเกี่ยวกับเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์อีกห้าอย่าง ก็ตัดทำนองเดียวกันกับข้อว่ารูป ผิดกันแต่ชื่อเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ในเวทนาทั้งหลายเหล่านั้น อุเบกขาเนื่องด้วยการหลีกออกจากเหย้าเรือนหกอย่าง เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อคนเรารู้แจ้ง ถึงความเป็นของไม่เที่ยง ของรูปทั้งหลาย ความแปรปรวน ความจางคลาย ความกำหนัดยินดี และความดับไม่เหลือของรูปทั้งหลาย เห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบ ตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า รูปทั้งหลายในกาลก่อน หรือในบัดนี้ก็ตาม รูปทั้งหลายเหล่านั้น เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ดังนี้ แล้วเกิดอุเบกขาขึ้น อุเบกขาใดมีลักษณะเช่นนี้ อุเบกขานั้นไม่อาจจะเป็นไปล่วง ซึ่งวิสัยแห่งรูป เพราะเหตุนั้น เราเรียกอุเบกขานั้นว่า อุเบกขาเนื่องด้วยการหลีกออกจากเหย้าเรือน ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้คือ อุเบกขาเนื่องด้วยการหลีกออกจากเหย้าเรือนหกอย่างแล ภิกษุทั้งหลาย คำใดที่เรากล่าวว่า พึงรู้จักทางไป แห่งจิตของสัตว์36อย่างดังนี้นั้น คำนั้นเรากล่าวอาศัยความข้อนี้แล